มีแขกรับเชิญนะครับที่มีประสบการณ์เกี่ยวกับเรื่องของโรคมะเร็งนะครับจะมาพร้อมกับบุตรสาวแล้วก็ที่ปรึกษานะครับที่ให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของผลิตภัณฑ์ Operation BIM นั่นเองนะครับขอต้อนรับคุณวิจิตรประจิตรคุณธนสรใจปลื้มแล้วก็คุณหมอพัชระเดชาประพันธ์ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณแม่ท่านกลางเนี่ยแหละครับที่เป็นผู้ที่มีประสบการณ์ในเรื่องของโรคมะเร็งคุณแม่เป็นโรคมะเร็ง
ค่ะ
ปากมดลูก
ค่ะ
นะครับตรวจพบเมื่อปีอะไรจำได้ไหมฮะ
รู้สึกจะ52หรือ53
ปลายปี551
ปลายปี 51
ปลายปี51 ค่ะ
เห็นว่าตอนเป็นก็เป็นขั้นสามเลยเหรอคะ
ค่ะ
อุ้ยทำไมถึงได้รู้ช้าจังคะ
รู้ตั้งแต่ตอนไปผ่าโรคกระเพาะแล้วคุณหมอบอกให้ไปตรวจก็ไม่กล้าไป
อ่าฮะ
พอลูกสาวบอกเขาจะขีบเอาเนื้อข้างในสดๆก็เลยกลัวเพราะว่าไหมตรงนี้ยังไม่ได้ตัด
อ๋อ อืมอืม
แล้วกำลังก็น้อยด้วยก็เลยไม่กล้าไปคุณหมอ
ก็เลยทิ้งไว้
ทิ้งไว้จนกระทั่ง
จนเป็นขั้นสาม
ค่ะ
อาการตอนเป็นขั้นสามเป็นยังไงที่ถึงได้ยอมตรวจเนี่ย
อ๋อ
ปวดท้องแล้วมันจะมีเลือดออกมาเป็นก้อนเป็นริ่มๆตลอด
อืม
อืมตรงนั้นแหละใช่ไหม
คงไม่ใช่ประจำเดือนแล้วนะฮะ
ค่ะ ค่ะ ตอนแรกมันก็มากระปิดกระปอยแล้วเราก็ไม่สนใจจนกระทั่งมีอยู่วันหนึ่งอาบน้ำว่าเอ๊ะ
ตรงนั้นแหละใช่ไหม
ทำไมมันเป็นก้อนเลือดเละๆเหมือนกับตับเละๆหลุดออกมาแล้วขมิบไม่อยู่ไหลตาม
โอ้โห
ใจหายไหม
ขา ก็ตกใจเหมือนกัน
อ่า
อืม
พอลูกสาวกลับจากทำงานก็บอกเอ้ยปูพาแม่ไปหาหมอหน่อยบอกว่า
ยอมตรวจแล้วใช่ไหมขั้นนี้
ยอมตรวจแล้วพอไปหาหมอ
แล้วพอหมอเขาบอกขั้นสาม
ค่ะ
รู้สึกยังไงอ่ะ
ก็เฉย
เอ้า ทำไมเก่งขนาดนั้น
เดี๋ยวเดี๋ยวคุณแม่อายุเท่าไหร่ฮะปัจจุบัน
ๆตอนนี้หก
ตอนที่ตรวจเจอ
ตอนนั้นอายุประมาณ40กว่า
40 กว่า
ไม่ใช่ตอนที่ไปตรวจ
ฮะ
ครั้งอ๋อตอนนั้นที่ผ่าโรคกระเพาะตรวจภายในครั้งเดียวแล้วหมอนัดให้ไปอีกแล้วไม่ได้ไปนั่นน่ะ
50 กว่า ไม่ตอนที่ไปตรวจ
ตอนที่ตรวจเจอเนี่ยอายุเท่าไหร่
ตอนที่เป็นขั้นสามเนี่ยก็คือ
ตรวจขั้นสาม
อายุ50กว่าแล้วครับ
50กว่า
50กว่าก็ยัง ไม่ถึง
ยังไม่ถึงขนาดจะปลงนะ <laughs> ทำไมปลงง่ายจัง
เอ อ
มันเหนื่อยหน่ายกับชีวิตก็เลยบอกเออปล่อยมันเถอะ
โอ้
อ๋อ
แล้วเป็นยังไงแล้วลูกสาวบังคับให้แม่ดูแลหรือเปล่า ทำไงครับในเมื่อแม่เขาบอกว่าไม่
<laughs> ค่ะก็
มันเหนื่อยกับชีวิตอะเลี้ยงลูกมาคน
ตกใจ
เราก็
เออ
เดียวก็เลย
ตกใจตอนนั้นที่แบบพอรู้ว่าเป็นขั้นสามใช่ไหมคะก็แบบตกใจว่าทำไงดี
ค่ะค่ะ
ลูกๆ
อะไรอย่างเงี้ย
ใครจะไม่ตกใจมะเร็ง
ตกใจ
อืม
ขั้นสาม
ใช่
อืม
ก็คือก็ไปรักษาตามที่คุณหมอแนะนำนะคะก็พาคุณแม่ไปรักษาไปคอร์สหนึ่งเนี่ยนะ
ค่ะ
อืม
คะแล้วก็ฉายแสงคีโมไป50กว่าครั้งพักไป3เดือนแล้วแบบ
อืม
กลับไปตรวจคุณหมอนัด check up กลับไปเนี่ยเจอที่ต่อมน้ำเหลืองอีก
แล้วมีอาการอะไรไหมฮะหลังฉายแสงเสร็จแต่ละครั้ง
หลังฉายแสงคือว่าทานอาหารไม่ได้
อ้วกไหมอ้วกไหมอ้วกไหมเออเห็นเขาว่าอ้วกกันนะทุก
อ่อนเพลีย อ้วก
อืม
อ้วก
คนเลยนะ
แพ้เหมือนแพ้
นั่นน่ะ จะอยู่หรือจะไปก็ช่วงนั้นแหละ
ถามจริงๆ
จริงๆค่ะ
ตอนนั้นปลงแล้วยัง
ปลงตั้งแต่ก่อนที่เคยบอกกับลูกไว้บอกว่าเออถ้าแม่เป็นมะเร็งถ้าจะเสียเงินไม่ต้องรักษานะ
อืม
แล้วไม่ต้องร้องไห้
อืม
เพราะโรคนี้เรารู้แล้วว่ามันไม่หาย
อืม
อืม
ปลงไปเลย
ปลงไปเลยทุกวันนี้เพื่อนบ้านเขาเห็นบอกเอ้ย พี่จิตรเป็นโรคนี้ดูเหมือนคนไม่เป็นอะไรเลยเขาบอกอย่างนี้
อ่ะ เมื่อแม่เป็นอย่างนี้แล้วแม่ก็ปลงแล้วแต่เชื่อว่าหนูยังไงก็ไม่ปลง
ค่ะ <laughs> ยังไม่ปลง
อ่ะแล้วหนูทำยังไงกับแม่คะ
ก็ตอนนั้นที่กลับไปตรวจซ้ำและลามไปต่อมน้ำเหลืองใช่ไหมคะคุณหมอบอกว่าต้องให้คีโมฉายแสงคอร์สหนึ่งซึ่งตอนนั้นน้ำหนักเหลือประมาณ30-31 กิโล
ค่ะ อ้ายหุ่นหนังหุ้มกระดูก
ใช่คือแบบผอมมากแล้วก็คุณแม่บอกไม่ไหวละปล่อยเขาเถอะก็พอดี
อืม
ทำงานอยู่กับคุณหมอพัชระอะค่ะคุณหมอก็เลยมาปรึกษาคุณหมอว่าจะทำยังไงดีเพราะคุณแม่ไม่ยอมรับการรักษาละแล้วเราก็เนาะเต็มที่ต้องแบบ
อ่า ค่ะ
หาทุกวิถีทางก็พอดีว่า คุณหมอช่วยมาดูผลิตภัณฑ์
ค่ะ
ดูงานวิจัยของศาสตราจารย์ดรพิเชษฐ์ให้
หนูรู้จักได้ไงตัวหนูเองอ่ะก่อนที่จะไปปรึกษา
ตัวหนู
อืม
หมอ
อ๋อก็คือว่ามีคนไข้ในคลินิกอะค่ะเขาเป็นไวรัสตับอักเสบบีเป็นกรรมพันธุ์ทั้งครอบครัวแล้วก็เวลาที่มาที่คลินิกมาตรวจเนี่ยแกก็จะแบบสะเงาะสะแงะมาคือไม่แข็งแรงแต่วันนั้นมาด้วยแบบสดใสปิ๊งปังมาเราก็เลยถามคนไข้ว่าไปทำอะไรมาเขาบอกลองไปดูสิเราก็เลยไม่รู้จะทำยังไงเราไม่รู้จักว่าด็อกเตอร์เป็นใครอยู่ที่ไหนก็มา
อ่ะ
อืม
ปรึกษาคุณหมอพัชระอะค่ะแล้วคุณหมอก็เมตตาเพราะว่าทำงานกับคุณหมอมานานคุณหมอเขาก็จะช่วยดูทุกเรื่องเราก็จะปรึกษาคุณหมอทุกเรื่องคุณหมอก็สงสาร
อืม
เพราะเราก็เหลือแม่คนเดียวใช่ไหมคะคุณหมอก็เลยช่วยพามาที่บริษัท
เดี๋ยวผม
มา
ขออนุญาตย้อนกลับไปนิดนึงก่อนที่จะรักษาโดยทางเลือกก็คือผลิตภัณฑ์
ค่ะ ค่ะ
Operation BIM เนี่ย
ค่ะ
หลังจากที่ให้คีโม50
กว่าครั้ง
ครั้ง
ก็คือฉายแสงคีโมประมาณ50กว่าครั้งก่อน
ทั้งฉายแสงด้วยทั้งคีโมด้ว่ย 50ครั้ง
ใช ใช่ ค่ะรวมกัน
ดีขึ้นไหม
ไม่ค่ะ
อาการไม่เปลี่ยนแปลงเลยหมายถึงว่าไม่ได้พัฒนาไปในทางที่ดีขึ้นเลย
ไม่เปลี่ยนก็คือ ใช
แสดงว่าหนูตอนนั้นก็จะเริ่มสิ้นหวังแล้วใช่ไหมน่ะ
่ ก็ท้อเหมือนกันเพราะว่าคนป่วยเนี่ยแกก็จะมีอาการแบบ เครียดด้วยทานไม่ได้เราก็เครียดเนาะคุณแม่ทานไม่ได้ อย่างเงี้ยนะคะเราก็จะมีเอฟเฟกต์เยอะแกจะร้อนวูบวาบ
อืม ผมร่วงอะไรไหม
ของ
ผมไม่ร่วง
ผมไม่ร่วง
ผมไม่ร่วงเขาจะร้อนตลอดเวลาแล้วถ่ายไม่ออก
แต่มันจะร้อนในท้องแบบว่า
ถ่ายไม่ออกท้อง
ถ่ายไม่ออก
ทานข้าวไม่ได้
ผูก
เป็นแบบนี้ทุกคน
ใช่ พอได้เห็นอาหารหรือได้กลิ่นอาหารคุณแม่ก็จะ
เอ่อ
จะอ้วก
อาเจียนใช่จะเหม็น
คือคุณภาพชีวิตนี่แย่มากน้ำหนักเหลือ30กว่ากิโล
เหลือ 34
31กิโล 30
34 กิโล
โอ้ คุณหมอ
จาก
เออ
ขา
น้ำหนัก42
ตอนที่น้องเข้ามาหาคุณหมอเนี่ยคุณหมอรู้จักผลิตภัณฑ์นี้ได้ยังคะ
ยังเลยค่ะ
ยังเลยเหรอคะ
ค่ะ
แล้วทีนี้พอน้องเข้าไปปรึกษาเนี่ยมันมาจบลงตรงนี้ได้ยังไงอะคะ
คือ มันบังเอิญ หลาย ๆ อย่างเข้ามาพร้อม ๆ กันน่ะนะคะ
ครับ
ว่ามีคนไข้ประจำของคุณหมอเองเนี่ย
ค่ะ
เขาก็ป่วยแล้วเขาก็ได้ทานอาหารเสริม
ค่ะ
เขาก็มาเล่าให้ฟังคือหมอ
อืม
โดยส่วนตัวแล้วเนี่ยชอบที่จะป้องกันแล้วก็รักษาแบบองค์รวม
ฮะ
คือให้คนไข้รักษาตัวเองด้วยแล้วก็เราก็ช่วยรักษาด้วย
อืม
ค่ะ
นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยพอคนไข้เล่าให้ฟังหมอก็สนใจว่าก็ดีที่ช่วยกันตัวเองก็จะได้ซ่อมแซมตัวเองได้ด้วยแล้วก็ได้รับการรักษาทางการแพทย์แผนปัจจุบันไปด้วย
อืม
ค่ะ
ก็เลยศึกษาควบคู่กันไปด้วย
ค่ะทีนี้พอเขาเป็นเนี่ยแล้วพอคนไข้แนะนำเขาว่าให้มาลองคุยกับศาสตราจารย์ดรพิเชษฐ์นะคะ
ครับ
เขาก็ให้หมอมาด้วยเพราะว่าเขาก็ฟังไม่ค่อยรู้เรื่อง
ค่ะ
ใช่ไหมคะหมอก็คิดว่ามันก็ดีมีประโยชน์
ก็เหมือนหาความรู้ไปด้วยเนาะ
เพราะถ้า ใช
อื่
ถ้าเรามีความรู้เนี่ยเราก็สามารถแนะนำเป็นวิทยาทานได้
ม
ให้คนไข้ทั่วไปนะคะ ก็เลยมากับเขาพาเขามา
ก็แสดงว่าคุณหมอมาเมื่อตอนวันอาทิตย์ ที่ตึก RS
ค่ะ
ที่เขามีสัมมนากันอยู่เรื่อยๆ
อืม
ค่ะ
ใช่ไหมคะค่ะ แล้วเป็นไงครับพอได้ฟังแล้ว
คือมันจะอิงหลักการทางวิทยาศาสตร์การแพทย์อย่างถูกต้อง
ค่ะ
ครับ
นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย อาหารเสริมทั่วไปเนี่ย เราก็รู้ว่า มีประโยชน์กับร่างกายแต่ว่าเวลามันเข้าไปในร่างกายแล้วน้อยที่เราจะทราบว่ามันไปออกฤทธิ์ที่กลไกไหน
ค่ะ
ใน
ค่ะ
อืม
ร่างกายแต่ที่เนี่ยของอาจารย์สามารถอธิบายได้ นะคะแล้วมันก็มีประโยชน์จริงๆที่ถ้าไปกระตุ้นระบบภูมิคุ้มกันเม็ดเลือดขาวแบบนั้น
ค่ะ
อืม
นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยการทานไปเนี่ยมัน มีประโยชน์แน่นอน
ครับ
นะคะ
เห็นว่าที่บ้านคุณหมอเนี่ยน้องชายก็เป็นวิทยาศาสตร์การแพทย์ด้วยใช่ไหมคะ
คือ พี่ชายเป็นหมอพี่สาวเป็นเภสัชตัวเอง
ค่ะ
อืม
เป็นทันตแพทย์แล้วก็อยู่ในแวดวงการแพทย์ตลอด
โอ้โห
อ๋อซึ่ง
ทั้งตระกูล
ค่ะ
เป็นอาชีพที่เขาบอกว่าเชื่อคนยาก
ใช่
ค่ะ
แล้วคุยกันไหมถามจริงสามคนพี่น้อง
ก็คุยกันบ้างแต่พี่ชายจะอยู่ต่างจังหวัดนะคะก็เขาจะตั้งรกรากอยู่ต่างจังหวัดแต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยจะอยู่ในวงการแพทย์ที่มีเพื่อนกับอาจารย์ที่ยัง
อ่า
อืม
คอนแทคกันอยู่
อืม
ทั้งแพทย์ทุกสาขานะคะ
ครับ
ค่ะ
เพราะเราทำกิจกรรมร่วมกันนะคะก็ได้พูดคุยกันนะคะเพราะฉะนั้นคือ ส่วนใหญ่เนี่ยแพทย์ที่เปิดใจนะคะที่ อยากช่วยคนไข้ให้ได้ผลจริงๆเนี่ยเขาก็จะสนใจแพทย์ทางเลือกด้วย
อืมอืม
ค่ะ
ค่ะ
ก็คือทุกอย่างเนี่ยการแพทย์จริงๆแล้วเนี่ย มันต้องรักษาทั้ง Physical Psychological และก็
ครับ
Mind ด้วย
อือหือ
อ๋อ
ถ้าทำไปพร้อมกันเนี่ยผลมันน่าจะดีที่สุด
อือฮึ
คือไม่ใช่เพราะร่างกายนะครับจิตใจ
ค่ะ
จิตใจ
สมองไปทั้งหมดเลยสามอย่าง
ค่ะแล้วก็ ต้องมีจิตวิญญาณก็คือ
อืม
นั่งสมาธิสวดมนต์
อ่า
เพราะพวกนี้ค่ะเพราะพวกนี้เขาพิสูจน์แล้วว่ามันจะทำให้ระดับภูมิคุ้มกันเพิ่มด้วย
ควบคู่ไปด้วย อื
อืมงั้นหมอก็แนะนำตรงนั้น
ม
ค่ะ
แล้วหนูเอาผลิตภัณฑ์อะไรไปให้แม่บ้างอ่ะ
ก็เอา น้ำน้ำมังคุดนะคะแล้วก็แคปซูล
ค่ะ
แคปซูลสีเขียว
ก็เอาบิมไปให้คุณแม่
เห็นว่าทานน้ำ
ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
มังคุดไม่ได้
ใช่
ค่ะ
มันเป็นไงคะ
มันลื่นๆคอแล้วเฝื่อนๆก็เลยไม่ทาน
<laughs>
บอกไม่ต้องไปเอามาแล้วเลยบอกอย่างนี้ค่ะ
คือทานลำบากไม่คุ้นว่างั้น
นี่ทุกวันนี้พี่ยังทานอยู่เลย
ไม่คุ้นมันลื่นยังไงไม่ทราบอ่ะก็เลย
อา อะฮะ
มันออกรสเปรี้ยวๆฝาดๆแต่มันดีกับร่างกายมากนะคะเพราะเดี๋ยวทุก
ไม่เอา ค่ะ ค่ะ
อืม
วันนี้ยังทานอยู่
เพราะมันไม่ได้มี
นะคะ
ค่ะ
การใส่น้ำตาลหรือว่าสารผสมตัวอื่น
ใช่ค่ะ
อืม
เข้าไปเสร็จแล้วแต่แคปซูลทานได้
ค่ะ
ทานยังไงฮะตอนนั้น
คุณแม่ทาน3เม็ด3เวลา
ครับ
ก่อนอาหารเช้า
9 เม็ดต่อวัน
ใช่
เป็นไงคะกี่วันที่รู้สึกว่ามันดีขึ้น
อืม
พอหมด ที่ลูกเอาไปให้เป็น หลอดใช่ไหมคะ
อ่า
ครับ
พอทานหมดเออรู้สึกดีขึ้น
ค่ะ
ทานข้าวได้นอนหลับถ่ายคล่อง
อืม อ่า
อืม
ก็เออแสดงว่าถูกแล้วล่ะ
อันนี้รู้สึกได้ด้วยตัวเอง
<laughs>
ด้วยตัวเองค่ะ
แสดงว่าเริ่มมีความหวังนะ
แล้วหลังจากนั้น
ค่ะ
แล้วหลังจากนั้นไปหาหมอไหม
ไปหาค่ะ
แล้วหมอเขาตรวจเจออย่างไรบ้าง
เขาบอกเขาตรวจภายในเขาบอกเออเรียบร้อยดีนะคะคุณป้า
อืม
แล้วเขาจะให้วัสลีนมาหลังจากฉายแสงเขาบอกให้เราอะเอานิ้วเข้าไปนวดนวดมันจะได้เรียบเรียบจะได้ไม่ไปหลบซ่อนอยู่ตรงไหนเราก็ทำ
อ่า
อืม
ตาม
ค่ะ
แล้วก่อนนอนให้นวดหน้าท้องเพราะมันโดนแสงมันจะแข็ง
ค่ะ ค่ะ
เราก็นวด
อืม อืมก็คือทำทุกอย่างที่คุณหมอแนะนำ
ทำทุกอย่างค่ะ
ทำตามหมดรวมทั้งบิมไปด้วยเออสักระยะเวลาเท่าไรถึงเห็นความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น
ค่ะ ประมาณเดือนหนึ่ง
เดือนหนึ่ง
ค่ะ
ในฐานะเป็นที่ปรึกษาคุณหมอเห็นความเปลี่ยนแปลงเขาไหมคะ
เห็นชัดนะคะ เพราะว่าอันนี้เป็นเคสที่เขาไม่มีเงินที่จะทำอย่างอื่นหรือกินอย่างอื่น นะ
อืม
ครับ
คะเพราะฉะนั้นมันจะไม่มีคอนฟ lict ว่าเพราะดีเพราะอะไร
ครับ
นะคะ แล้วหมอก็ คอยถามไถ่อาการเขาอยู่ตลอด เพราะว่าถ้าลูกเขาต้องพาไปหาหมอเนี่ยเขาก็จะลางาน
อ๋อ
นะคะ
ซึ่งกระทบกับเรา
ใช่
<laughs>
เราก็อาจจะถามว่าเป็นยังไงผลตรวจเป็นยังไง
อืม
นะคะ เพราะฉะนั้น การรักษาของเขาเนี่ยทุกครั้งกลับมาเนี่ยเขาก็ บอกว่าหมอตรวจเฉยๆ ไม่ได้ให้ยาแล้วเขาก็ไม่ได้ทานยาอะไร
ค่ะ
จากทางโรงพยาบาลนะคะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นอาการที่ดีขึ้นเรื่อยๆเนี่ย มันก็บ่งบอกของมันเองว่าสิ่งที่เขาทานมันมีอย่างเดียว
ก็จะอาหารเสริม
อื
ค่ะก็
ค่ะ
ม
คือตัวนี้มันจะสร้างภูมิคุ้มกันนะคะจะไปกระตุ้นระบบภูมิคุ้มกันเม็ดเลือดขาวอยู่แล้วเพราะฉะนั้น
ครับ
ในวงการแพทย์ก็ทราบว่าถ้าระบบภูมิคุ้มกันเม็ดเลือดขาวเนี่ยมันดีขึ้น โรคต่างๆเนี่ยมันจะดีขึ้นด้วย
อืม
อืม
ซึ่งอันนี้
นะคะ
แล้วมะเร็งต่อมน้ำเหลืองเป็นยังไงฮะ
ก็
ไม่
หลังจาก
คือเขาเป็นมะเร็งปากมดลูก
เอ่อแล้วที่บอกลามไปต่อมน้ำเหลือง
ที่ ที่คือลามไปต่อมน้ำเหลืองก็
อ๋อทีนี้ หมอก็เห็นจุดเป็นน้ำเหลืองอยู่ตรงนี้เขาก็เลยฉายแสงควบไป
หาย
อ๋อมันอยู่ใกล้กันถูกไหมฮะ
เลย ค่ะ เขาบอกไหวไหมคุณป้าควบไปเลยไหว
เออ
ก็คือของเขาจะ ที่เขาให้ผลตรวจมาให้หมอช่วยดูก็คือจะมี
ครับ
CT สแกนตอนแรกๆก็6เดือนครั้ง
ครับ
นะคะ ผลมันก็บอกว่า ไม่มี lesion ที่ lymph node แล้ว
อืมก็คือไม่มีอาการของมะเร็ง
นะคะ คือที่ ค่ะ
ที่อยู่ในขั้น จะลุกลาม
คือค่ะ ที่ต่อมน้ำเหลืองเนี่ยเขาดีขึ้น
อืมแล้วที่ปากมดลูกล่ะครับ
ปากมดลูกก็ดี
ก็ดีขึ้น
ก็คือหมอก็เลยให้เขา ไปขอประวัติ
ครับ
นะคะว่าเอามาให้ดูเพราะว่าไม่รู้ว่าเขาพูดถูกไหม
อืม
นะคะไปขอประวัติจากทางโรงพยาบาล
ครับครับ
นะคะ ก็หมอเขาก็เขียนให้ว่า negative
อืม คือพูดง่ายๆว่าไม่มีเชื้อที่เขาเจออีกใช่ไหมคะ
นะคะ ค่ะ
อืม
ทีนี้ หลังจากที่รับประทานมา1 เดือนแล้วรู้สึกเนี่ย คุณภาพชีวิตที่ว่าดีขึ้นเนี่ย ยังไงบ้างคะ
ผิวพรรณดีขึ้นแล้วก็ทานข้าวได้
ค่ะ ค่ะ
นอนหลับ
ค่ะ
แบบจากคนผอมนี่ก็หน้าอกหน้าใจนี่ตึงขึ้น
อืม
อืม
แล้วเพื่อนบ้านเขาก็เค
<laughs>
ยติดต่อลูกสาวเอาไปทานเหมือนกัน
อืม
ก็บอกไม่ไหวแล้วพี่หน้าอกหนูใหญ่อยู่แล้วมันยิ่งใหญ่หนูเลิกแล้วเขาว่าอย่างนี้
<laughs> แล้วรู้สึกไหมครับว่าคุณภาพชีวิตดีขึ้นเยอะ
ดีขึ้นค่ะ
ตอนนี้เหมือนคนไม่ป่วยนะเนี่ย
อืม
ใครๆเห็น
ที่นั่งอยู่กับเราตรงเนี้ยไม่เหมือนคนป่วยนะ
อืม
ค่ะ
ไม่เหมือนคนมะเร็งขั้น3เลยแม้แต่น้อย
คุณหมอทักว่ายังไงบ้างไหมฮะ
บอกคุณป้าดีขึ้นนะ
อืม
ทุกครั้งที่หมอนัดไปเจอเนี่ย บอกแข็งแรงปวดท้องไหมบอกไม่ค่ะก็เลยบอก
อืม อืม
คุณป้าดูแลสุขภาพดีมากนะเขาบอกว่าเดี๋ยวหมอ
อืม
จะให้ไปสแกนอีกครั้งหนึ่งนะเดือนธันวาปีนี้เพื่อจะดูข้างค่ะ
ธันวาปีนี้ จะไปสแกนดูอีกครั้ง
ค่ะคุณหมอ
ค่ะ
หนึ่ง
ให้ทำ TC สแกน
ว่าเซลล์มะเร็งยังอยู่ไหม
ค่ะเขาอยากจะรู้ภายในเรามันจะไปโผล่ตรงไหนอีกไหม
ใช่
อืมเริ่มยังอยากมีชีวิตอยู่ต่อแล้วใช่ไหมฮะ
ก็เรื่อยๆค่ะ
<laughs>
<laughs> ตายเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นบอกว่า
หนูจ๋า
อ๋อ
ค่ะ
ค่ะ
ในฐานะเป็นคนดูแลแม่
ค่ะ
หลังจากที่หนูที่ให้แม่ได้รับประทานผลิตภัณฑ์เสริมอาหารอันนี้แล้วเนี่ยความรู้สึกของหนูที่มีต่อการดูแลแม่เป็นไงบ้าง
ก็รู้สึกประทับใจในผลิตภัณฑ์และเราเนี่ยก็ได้แนะนำคนไข้เคสอื่นๆ
ค่ะ
ด้วยให้เขาสุขภาพดีขึ้นอย่างพวกเนื้องอกซีสต์ผังผืดถุงน้ำช็อกโกแลตซีสต์เนี่ย ก็ อาการดีขึ้นจากที่จะต้องผ่าตัด หรือว่าคุณหมอบอกต้องรอ check up อะไรเงี้ยคนไข้ทานเลยแล้วก็ถ้าอย่างมีเคสแปลกๆเราก็จะปรึกษาคุณหมอพัชระว่าเขามีอาการโรคนี้มาก่อนนะมีเบาหวาน
อืม อืมอืม
มีซีสต์ด้วยจะแก้ตรงไหนก่อนอะไรเงี้ยเราด้วยความที่เราก็ยัง ไม่มีวิชาการความรู้มากพอเราก็จะปรึกษาคุณหมอว่าจะช่วยคนป่วยให้ดีขึ้นได้ยังไงให้เขาหายได้สุขภาพดีขึ้นอย่างเงี้ยนะคะ
ความรู้สึกตอนที่แม่ฉายคีโม50ครั้งกับความรู้สึกหลังที่แม่กินผลิตภัณฑ์นี้ไป1ขวดเป็นยังไงบ้างความรู้สึก
เออ
โอ้โฮตอนนั้นที่คุณแม่รักษาทางคีโมฉายแสงเราทุกข์มากเห็นร่างกายเขาเห็นตอนที่เขาไปรักษากลับมาบ้านอะไรเงี้ยเราจะรู้สึกสงสารแม่แต่พอเห็นคุณแม่ทานตัวนี้แล้วเขาสดชื่นแข็งแรงคือฟังได้จากครั้งแรกที่เขาทานเนี่ยจากที่ทานไปประมาณเดือนหนึ่งแล้วเราโทรคุยเนี่ยเสียงเขาเปลี่ยนมี
ของหนู
อืม
ความรู้สึกว่าเสียงเขาสดใสขึ้นมีเรี่ยวมีแรงขึ้นจากที่เมื่อก่อนที่เวลาไปรับการรักษาที่โรงพยาบาลแล้วเวลาเราโทรไปถามไถ่อาการเขาจะพูดกับเราแค่2-3คำแบบเสียงแบบเหนื่อย
อืม อืม อะฮะ
ไม่อยากพูดแล้วก็วางแล้วก็อย่าถามเยอะ
อะฮะเราก็ยิ่งเศร้า
ใช่เราก็ยิ่งเครียดใช่แล้วยิ่งแบบพอรู้ว่าแม่ทานข้าวไม่ได้อะไรเงี้ยเราก็จะเครียด
ยิ่งกังวลไปอีกเออ โอ้โฮ แสดงว่าคุณภาพชีวิตของคนดูแลคนป่วยก็ดีขึ้น
ใช่
นะฮะ
คือเราไปด้วยกันน่ะ
ใช่ไหม
ความกังวลก็น้อยลง
ต้อง ถามผู้บังคับบัญชาคุณหมอเองในฐานะที่คุณเหมียวทำงานอยู่กับคุณหมอด้วย
ค่ะ
เห็นความเปลี่ยนแปลงไหมฮะระหว่างที่เขาจะต้องดูแลคุณแม่ที่ป่วยอยู่ คุณภาพในการทำงานผมเชื่อว่าคงไม่เต็มร้อยกับหน้าที่การงานใช่ไหม
ค่ะ คือเวลามีคนป่วยร้ายแรงเกิดขึ้นในครอบครัวเนี่ยทุกคนก็ป่วยไปด้วย
อืม
คือจิตใจประการแรกเลยนะคะแล้วก็ความกังวลมันก็มีผลต่อการปฏิบัติงานความเครียดนะคะ
มันจะห่อเหี่ยว ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ย เมื่อ คนป่วยอยู่ในบ้านทุกคนก็เครียดกันหมด
ครับ
อืม
งั้นพอ คุณแม่เขาดีขึ้น
อืม
ทุกคนเขาก็แฮปปี้กัน มันก็ทำให้คนดูแลง่ายขึ้นนะคะอยู่ด้วยแล้วสบายใจ
อืม ครับครับ
เพราะว่าเห็นเขามาบ่นให้ฟังอยู่เรื่อยตอนที่รับการรักษาฉายแสงคีโมอยู่เนี่ยก็คือ
อืม
ลูกๆก็พยายามเอาของดีๆให้คุณแม่ทาน เพราะว่าคุณหมอก็บอกต้องให้
ครับ
เพิ่มน้ำหนัก เพื่อที่ให้เม็ดเลือดขาวมันเพิ่ม
อืม ครับ
จะได้คีโมได้นะคะ
โด๊ปหน่อยโด๊ปหน่อย
ทีนี้เขาก็จะบ่นตลอดว่าทะเลาะกับแม่ นะคะอยู่ตลอดเพราะว่าซื้อของดีๆให้ทานเนี่ยก็ไม่กินกินไม่ได้
อืม อ๋อ คือมันกินไม่ลงอะ
มันก็คนมันจะอาเจียนนะเนาะจะให้
ค่ะ
ค่ะ
กินอะไรล่ะ
อืม
ใช่
ทานไม่ลง
หมอก็จะต้องคอยบอกคอยสอนว่า ต้องเข้าใจว่าคุณแม่ป่วย
ครับ
เพราะฉะนั้นคือเขาทานไม่ได้คือถ้าถ่ายไม่ออกเขาก็จะทานเข้าไปไม่ได้อยู่แล้ว
ค่ะ และสภาพจิตด้วยเนาะมันไม่ใช่แค่
ค่ะ
อืม
ร่างกาย
คืออันนี้มันเป็นเรื่องของความเชื่อเป็นเรื่องของทัศนคติต่อผลิตภัณฑ์เสริมอาหารของเราด้วย
ใช่ ค่ะ ไม่คือจริงๆแล้วเนี่ย มันจะบอกว่าผลิตภัณฑ์เสริมอาหารคือ ปกติแล้วเนี่ยสุขศึกษาของเราก็ให้ทานอาหารครบ5หมู่แต่เราไม่สามารถทานได้
ครับ อืม
ครบ5หมู่จริง
หรืออาจจะครบแต่ปริมาณไม่เพียงพอ
ๆใช่
เออ
สัดส่วนผิดหมดอะ
เกลือแร่กับวิตามินเนี่ยกว่าจะได้ครบเนี่ยซึ่งมันยาก
แล้วมันสูญหายไปง่ายด้วยเออ
มันสูญ ใช่เพราะฉะนั้นคืออย่างเงี้ยคือสำหรับส่วนตัวเองเนี่ยจะเป็น คนที่ ดูแลร่างกายนะคะคือเป็นคนเพราะว่าพี่สาวที่เป็นเภสัชเขาก็จะแนะนำให้เราทานอยู่แล้ว
ครับ อืม
<laughs> ค่ะ
คือตัวเองจะ ทานเพื่อ ป้องกันและก็ดูแลสุขภาพ
ครับ ครับอืม
นะคะเพราะฉะนั้นเราก็คิดว่าถ้าเราทานคุณแม่เราทาน
ครับ
คนที่มีความรู้เขาก็ทานกันพวกคุณหมอเขาก็ทานกัน
ครับ
อันนั้นเนี่ยทำให้ทุกคนสุขภาพดีไม่ต้องป่วย
ค่ะ
นะคะ แต่ว่าจริงๆอาหารเสริมเนี่ยมันเหมาะกับ มันไม่ได้คือทุกอย่างมีประโยชน์แต่ว่า ทุกๆอย่างก็ไม่ได้เหมาะกับทุกคน
อืม
อืม
เราต้องรู้ว่าตัวเราเนี่ย ขาดอะไรมันขาดอะไรแล้วมันบกพร่องตรงไหนด้วย
ถูกกับอะไรเออ
เราถึงจะเสริมในจุดนั้น
ครับ
ค่ะ
นะคะเพราะฉะนั้นถ้าเลือกอาหารเสริมผิดเนี่ยมันก็เปลืองเงินแล้วก็ไม่ได้ประโยชน์
อืม ครับ
แต่ที่หนักกว่านั้นคือบางทีมันจะทำให้อาการโรคเนี่ย ลุกลามขึ้นไปอีก
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าเราทานโดยที่ เชื่อบอกต่อกันไปโดยที่ไม่มีความรู้
ครับ
ว่าการทานเข้าไปเนี่ยมันเข้าไปสู่ระบบร่างกายเนี่ยออกฤทธิ์ที่เซลล์ตัวไหนทำอะไรอย่างเงี้ยนะคะมันก็จะทำให้
อืม อา
ผลของมันเนี่ย ผิดเพี้ยนไป
แทนที่จะดีกลับร้ายไปด้วย
ใช่เพราะว่าถ้าคนติดเชื้ออยู่แล้วไปทาน
เออ
ในกลุ่มที่ทำให้รู้สึกสบายตัว นะคะ
ครับ
กลุ่มนั้นเนี่ยถ้าทานลักษณะเนี้ย จะทำให้เราสบายตัวเราก็นึกว่าเราดีเราหายแต่เชื้อมันจะเพิ่มจำนวนในร่างกายโดยที่เราไม่รู้
เออ ยิ่งแตกตัวฝังตัวมากขึ้นอืม
ใช่ นะคะจะรู้อีกทีก็ในเมื่อมันแพร่มาก
ครับ
แต่ว่าถ้าสมมุติว่า เราเป็นคนที่ มีโรคเรื้อรังที่ไม่ได้มีเชื้อโรค
อืม
เราทานในกลุ่มนั้นได้
อืม
มันก็จะทำให้การ ความผิดปกติหรือการอักเสบในตัว
ครับ
หายไป
อืม
มันก็ทำให้ได้ผลดี
ครับ
เนี่ยค่ะตัวเดียวกันแต่เป็นส่งผลกับคนสองประเภทไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกัน
ค่ะ
อา
แล้วตอนนี้ยังทานต่อเนื่องไหมคะ
ทานค่ะ
คงไม่ปล่อยใช่ไหม
เหลือลดเหลือลดเหลือยังไงครับแม่ครับ
เหลือ วันหนึ่ง4 เม็ด
เหลือวันละ4เม็ดแล้วก็เป็นเช้า2
ค่ะ ค่ะ
ก่อนนอน 2
ก่อนนอนสอง
ค่ะ
อา
แต่ทานแล้วสายตาดีขึ้นเมื่อก่อนนี้สนเข็มไม่ได้เลย
อืมเป็นเบาหวานด้วยหรือเปล่า
ค่ะ ไม่ค่ะ
อ๋อนึกว่าไปเบาหวานขึ้นตาอะไรกันเนี่ย
ไม่
เมื่อก่อนเขาจะตามัวๆนะคะตั้งแต่
<laughs>
อืม
ทานผลิตภัณฑ์ตัวนี้มาตลอดเนี่ยกลายเป็นว่าสายตาดีขึ้น
อืม
มองเห็นเมื่อก่อนจะต้องแบบร้อยเข็มให้หน่อยเดี๋ยวนี้ทำเองได้หมดทุกอย่าง
อืม
ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ
เอ
กับ
ขอบคุณค่
อ
คุณภาพชีวิตที่กลับคืนมา
ะ ค่ะ
นะครับก็จะเห็นได้ว่าคนรอบข้างทั้งหมดนะครับ <coughs> มีความสุขและก็มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นนะครับไม่ทุกข์ร้อนและก็ไม่กังวลใจไปกับคนป่วยด้วยนะครับวันนี้ต้องกราบขอบคุณแขกรับเชิญของเราทั้ง3ท่านมากเลยนะครับขอบพระคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ